สุดจัดกระดิ่งแมว โอ้โห จะไปกับรางวัลก้อนโต ครับสวัสดีพี่พี่สายปั่นทุกท่านครับมาพบกันอีกแล้วกับช่องป๋าใหม่ใส่สุดอย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๋าหน่อยนะป๋าจะได้มีกำลังใจในการจัดคลิปเด็ดดีๆให้พี่ๆได้ดูกันแบบจุ ใจ วันนี้เราจะมาลองกันกับ Monkey King ราชาวานรในตำนาน ทุนหนึ่งหมื่นบาทป๋าจะสุดถึงเท่าไหร่มาลุ้นไปด้วยกัน จะไปเทอร์โบกันไปเลย จัดไปกับ bet หนึ่งร้อยบาทขอดูกันยาวยาว ถ้าบวกป๋าดันทันที ก็สวัสดีพี่ๆที่เข้ามารับชมกันแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกป๋าด้วยว่าอยากให้ป๋าจัดเกมอะไรหรือพี่ๆท่านไหนที่เล่นเกมอะไรอยู่แล้วแตกดีหรือมีหลักหรือวิธีในการเล่นแบบไหนก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ วันนี้ทางเรามีโปรโมชั่นไว้ให้พี่ๆด้วยนะไป ลองเข้าไปดูกันว่ามีโปรโมชั่นอะไรให้พี่ๆได้ไป รับกันไปเลย กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆสวยขอรับเต้าแถวแรกได้ไหมสวย จัดไป มาโอ้โหนึกว่าจะแปลงกายเป็นผู้ชายซะละ อันใจ ขอว่า โอ้โห มาขอ scatter หน่อยนะสักสามตัวโชว์พี่ๆเข้าหน่อยนะจ๊ะ อย่านิ่งอย่าเงียบอย่าเฉย พี่ๆมีเทคนิคอะไรดีๆก็คอมเมนต์มาบอกป๋าได้นะ เดี๋ยวป๋าจะไปลองดู ไป
山老孙一棒。
ป่ามาลุ้นกันเพียง scatter สามตัวเท่านั้นก็ยังไม่ไปไหนเลย ข่าวว่า โอ้โห มาขออีกหนึ่ง ตัว กับการลุ้นครั้งที่หนึ่ง ว้าวมีได้ลุ้นอีก สามสี่ห้าช่องมาตกไหนขอหนึ่งตัว โอ้โหเคมาโอ้ มา ไม่มีหยุดละจ้ะ เราจะดันกันต่อไป มาดูสิ ว่าใครเป็นใคร มาเอต่อเลย เคมาไหมแถวสามอืม
看我七十二变！
นาทีนี้อีกยาวไกลเราจะยังไม่นับศพสถาน โอ้โห รู้เรื่องกระเบื้องราวจ้ะกับแปดหมุนฟรี ไปจะไป เกมนี้ป๋าชอบอยู่อย่างเวลากินแล้วเขาคูณขึ้นเรื่อยๆคอมโบไปคูณไป ฟรีในฟรีไหมจัดมาสิ อ่าฟรีในฟรีไหมจัดมาโอ้โห รู้เรื่องกับเบื้องราวจัดไปอีกแปดหมุนฟรีจ้ะ อย่าได้แต่แปดหมุนฟรีนะจ๊ะกินให้หน่อยไปคูณสองไปโอ้โห ไปคูณสองไปคูณสามมาไหม โอ้โห มา คูณสามมาขอคูณสี่ต่อได้ไหมคูณสี่ไปขอคูณห้าได้ไหมโอ้ยไม่มา ไปสิ มา
看这儿，蛇头虽
สุดจัดกระดิ่งแมว โอ้โห จะไปกับรางวัลก้อนโต ที่ไหนไม่แตกป่าไม่รู้แต่รับรองว่าที่นี่แตกแน่นอนถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมคลิกลิงก์ข้างล่างได้เลย ทางเราจัดโปรโมชั่นดีๆไว้ให้พี่ๆได้ไปลองใช้กันแล้วนะจ๊ะ ฝากสิบเก้าบาทรับไปเลยหนึ่งร้อยบาทให้แบบจุใจกันไปเลย รางวัลก็โตมาอีกหนึ่งครั้ง มา ถ้าอยากเล่นเกมเดียวกันกับป๋าหรืออยากเล่น เวลาเดียวกันกับป๋าคือช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม จัดไปขอสิบแถวแรกได้ไหมโอ้ยไม่บอก ขอคูณอีกได้ไหมจ๊ะมา จัดไปครับคูณสิบเอ็ด มาอีกไหมอืม สวย ขอเจแถวสามหรือเกแถวสามก็ได้โอ้โห จัดไป อย่าลืมถ้าสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างมา จัดเกมเดียวกันกับป๋าได้ช่วงเวลาหนึ่งทุ่ม ฝากสิบเก้าบาทรับไปทันทีหนึ่งร้อยบาท มาอีกสองหมุนฟรีไอ้จัดให้ได้ไหมขอเกแถวสามเกแถวสามโอ้ สวยไป สิบหกมาไหมดอกบัวมาโอ้ โห เสียดายแถวสองทำมานะ ป่าไม่อยากจะพูดมาก คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้นถ้าพี่พี่ท่านไหนอยากนำไปปรับใช้กับตัวเองก็จะได้และไม่มีการตัดต่อใดๆทางสิ้นเล่นกันแบบสดสด ไป
把老子回来了！
สิบหกหมุนฟรีจบไปที่หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยกับ เจ็ดสิบห้าบาท บาท อ่า ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นเล่นกันแบบสดๆต้นกันแบบสดๆถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจก็คลิกลิงก์ข้างล่างได้เลยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็พอแค่นี้ก่อนก็แล้วกัน ถือว่าวันนี้ป๋าบวก ถ้าอยากบวกเหมือนกันกับป๋าก็จัด ไปลิงก์ข้างล่าง มีแค่เพียงปลายนิ้วพี่ๆเท่านั้นว่าจะคลิกเข้าไปรับโปรโมชั่นดีๆที่ทางเราจัดไว้ให้พี่ๆหรือเปล่า ไปลองดูกันสำหรับวันนี้ก็ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปนี้คลิปคลิปคลิปนี้โอ้ยพบกันใหม่ในคลิปหน้ากราบสวัสดี งามๆครับผม